สวัสดีครับ หากท่านมีปัญหา ลืมรหัสผ่านนะครับ ให้สมาชิกนะครับทำการคลิกปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ เลื่อนลงมานะครับ คลิกปุ่มลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ให้ท่านสมาชิกครับ คลิกปุ่มเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะสามารถกดปุ่มลืมรหัสผ่านได้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ และพิมพ์กรอกอีเมลของท่านที่ท่านสมัครเข้ามานะครับ เพื่อทำการขอตั้งรหัสผ่านใหม่รีเซ็ตนะครับ คลิกปุ่ม ด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการส่งอีเมลเพื่อ รีเซ็ตรหัสผ่านไปแล้วนะครับ ให้ท่านทำการเปิดอีเมลของท่านนะครับ คลิกไปที่ inbox ของท่านนะครับ ตรงนี้จะได้รับเมล รีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ ให้ท่านทำการคลิกเข้าไปได้เลยครับ และทำการกดปุ่ม reset password นะครับ ลิงก์ตรงนี้จะหมดอายุภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ครับ แล้วท่านก็สามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ นะครับ ก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งแล้วกดปุ่ม reset password ครับ ครับ รีเซ็ตรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ